วันนี้เราจะพาทุกท่านมาร้านฮิตติดชาร์ตในตลาดน้ำบางน้ำผึ้งนั่นก็คือ2ร้านนี้เลยนะครับผมตามกันมาเลย จากที่เราจอดรถเสร็จ เราก็จะมุ่งหน้าเข้าสู่ตลาดกัน เราก็เดินมาเข้าตลาดกันเลยนะครับ อันดับแรกเราก็จะผ่านป้ายตลาดน้ำบางน้ำผึ้งเสร็จแล้วแวะทักทายกันสักหน่อย แล้วขวามือเลยครับเดินเข้ามาในตลาด แล้วก็จะมีของขายมากมายทั้งซ้ายและขวา ผู้คนพลุกพล่านมากมายนะครับ เพราะว่าตลาดเปิดในวันเสาร์และอาทิตย์ ผู้คนก็จะเดินเยอะเป็นพิเศษนะครับสำหรับวันอาทิตย์ ก็เดินตรงไปเรื่อยเลย ก็สังเกตนะครับทั้งซ้ายขวาก็จะมีของขาย ไม่ว่าจะเป็นของกินของใช้ เครื่องประดับอะไรต่างๆมากมายนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวาเลย โอ้โหวันนี้คนเยอะมาก คนเยอะเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่าเป็นวันอาทิตย์ ร้านอยู่ตรงไหนนะ เดินตามกันไปเลย เราก็เดินมาสักระยะหนึ่งนะครับโอ้ทั้งสองข้างทางของขายเต็มเลยครับ คนเยอะมากทางด้านซ้ายมือมีร้านนวดด้วย ใครที่เดินแล้วเมื่อยอยากจะนวดก็เชิญเลยนะครับ ข้างหน้าเขามุ่งดูอะไรกันเราแวะไปดูกันสักนิดนึงแล้วกันนะครับ อ๋อ โหเขาขายอะไรกันเนี่ย ผ้าวอลเปเปอร์ โอ้โห ขายถูกมาก น่าสนใจมากๆเลย เดี๋ยวเราดูสักแป๊บหนึ่งนะครับ โอ้โห จากที่ดู ขายถูกเหมือนให้ฟรี โอ้โห ดูแม่ค้าก็ยิ้มหวานซะด้วย ดูสิ แถมลูกค้าที่ซื้อไปก็ยิ้มชื่นใจ แหมดูท่าแม่ค้าจะปากหวานนะเนี่ย เราไปกันต่อดีกว่า ตามหาร้านท็อปฮิตที่บอกไว้ตั้งแต่ต้นกันดีกว่า ไปกันเลย เดินมาได้หน่อยเดียว ร้านที่เราบอกอยู่ทางด้านซ้ายมือของเรานี่เอง ตอนนี้กำลังว่างซะด้วย ต้องขอเข้าไปทำการรีวิวซะหน่อยแล้ว ดูท่าร้านนี้จะค่อนข้างที่จะขายดีเชียวแหละ เอ้าปลาดุกย่างสะเดาน้ำปลาหวานหมดซะแล้ว เรามาไม่ทันเหรือนี่ นี่แค่ 11 โมงเองนะ ลูกค้าคนไหนที่อยากกินปลาดุกย่างสะเดาน้ำปลาหวานต้องรีบมานะจ๊ะ โอ้โห ไข่ตกหลุมของลุงตู่ร้านนี้ ดูไข่สิครับ น่ากินมาก เป็นไข่ดาวเชียว ราคาก็ย่อมเยา 20-30 เท่านั้น เด็กกินได้ ผู้ใหญ่กินดี โอ้โห ทำไมมันน่ากินอย่างนี้ เห็นแล้วน้ำลายไหลเชียวแหละ เดี๋ยวว่าจะลองให้เจ้าของร้าน ลองทอดไข่ให้เราดูกันซะหน่อย ไปกันเลย เน้นๆ เป็นไข่ที่น่ากินมาก ว่าแล้วเดี๋ยวเราจะต้องทำการกินโชว์ผู้ชมซะหน่อยแล้ว ว่าแล้วก็ไปกันเลย สมมติสังเกตไข่ โอ้ น่ากินมาก ข้างล่างมีกะหล่ำปลีแสนอร่อย ดูสิ ดูไข่ มีน้องมาแอบแซวนิดหน่อยว่า พี่กินน่าทานจังเลย คลิปอาจจะยาวไปหน่อยนะ แต่ถ้าฟังจบแล้ว รับรองทีเด็ด นี่ก็โฉมหน้าเจ้าของร้านปลาดุกย่างสะเดาน้ำปลาหวาน แม่แอ๋ว คนสวยของเรานั่นเอง และนี่ก็คือเจ้าของร้านไข่ตกหลุมลุงตู ฝากร้านเอาไว้ด้วยนะครับผม ใครที่มาแล้ว มาไม่ได้กิน แสดงว่ามาไม่ถึงนะจ๊ะ รอบหน้าเราจะมารีวิวปลาดุกย่าง ฝากกดติดตามช่องด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณจ้า